อ่าอ่า
ถ่ายรูปรวมหน่อยจ้าถ่ายรูปก่อน
น้อง
ไม่มัน
น้องพี่ไปถ่ายรูปดีๆก่อน
แฟนตัวยังมันดีดขึ้นมา
อ๋อแฟนตัวยง แฟนตัวยง
เราก็เอ๊ะมันมันคืออะไรมันถามพระ
ถ่ายรูปกับหลวงพ่อก่อนไปเร็ว
ไป ไปถ่ายรูป
มาตรงนี้ก่อนเร็วมา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนูไปด้วย
ไม่ใช่มันได้อะไรอ่ะได้ ตัวยงอ่ะ
พีนั่งกลางเลย
ไปนั่งก่อนเร็ว
พีนั่งตรงกลาง
ไปเร็วไปนั่งตรงกลางเร็วครับ
สาธุ เออ
พีนั่งตรงกลาง
เอาเร็วนี่เดี๋ยวไม่มีนะคู่กัน
ครับก่อน
พีนั่งตรงกลาง อ่ะ นี่มันปางสายญาติแล้วพี่เอ้ย
เป็นเนื้อแน่นะเอ่อกุวัดพระแก้วอันนี้ไม่ได้อันนี้ของน้อง
เออพีนั่งกลางเลย
ไว้ของลูกกลาง ซุ้มกอแต่นี่เป็นวา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 
แล้ว
รอคนรอพีอยู่เนี่ย
เออรอเพราะรอคนเก่ง
ไปหาพ่อ
ลูกสาวนี่อันนี้ไว้นะไว้โตนะไว้ทุกจ้า
เด็กปล่อยไป
อ้าวตัวน้อย
ไป
เนี่ยนี่ยังมีสองคนมากตัวน้อยมานี่ก่อน
ไปหาพ่อ เดี๋ยวเรามั่ง
โอ้
เรา
ว่า อ่าจุจ้านะ เอาเอาเอา
ด้วยเหรออ๋อเราด้วย เราเอามั่ง
พี่พี่เอาผ้าไปไว้ไหนจำได้ปะ
เราเอา
อ่ามา
ไปไปวาไปหาพ่อ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยว
มั่งให้พี่บอสถ่าย
แล้วก็ โอ้ยน้อยเกิดเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงลุงต้องไปขายตู้เซฟก่อนมาดูดูเรื่องไหนที่ตายกับตัวรู้ เอานี้มาเอานี้มาอันนึงอันนี้อันอันนี้
เอาให้หมามีเอาไปให้หมามีเอาไปให้หมามีให้หมามีเอาให้หมามีก่อนอีวา
เออไหนตัวน้อยนู่นตัว ทานคือการให้การเสียสละ
นี่นี่ นี่อันเนี้ย
นะการให้การเสียสละเนี้ย
ค่ะเก๋
อ่าจุจ้า
อ๋อพี่เกียร์ใส่ในกระเป๋าเหรอ
เอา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 เนี่ยนะเราในฐานะเป็นชาวพุทธต้องเข้าใจว่าทานเนี่ยไม่ได้เนาะแล้วก็เก่ง
หนูทูจ้ายังคะทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้า
แค่เนี่ยเนี่ยบูชาตัวมันเป็นคำกลางๆนะไม่ได้บอกว่าต้องเอามาให้กับพระสงฆ์พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนตัวอะไรอะมันดีขึ้นมา ฮะ เออได้อย่างนั้น
จ้าก่อนจ้าก่อน
นะแต่ทำไมพระองค์สอนอย่างนี้เป็นอันดับแรกมันทำไมดีขึ้นมาตัวยง ฮะ เออมันมันได้เพราะว่าพระองค์เนี่ยมองเห็นว่าถ้าโรคเนี่ยจะ มีอ้าวนะโยมตั้งใจรับพรนะ มีเกิดความสุขได้ เกิดสันติสุขได้ก็เพราะว่าทานนะมันดีขึ้นมาให้แสดงผล
พอแล้วลูก
เออไหวแล้วพระพุทธองค์จึงสอนเรื่องทานเนี่ย สาธุเออวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง สาธุนะ นี่
นั่งนั่ง
ยะถาวันนี่หลวงลุงเป็น เอฟ ซี นะเนี่ย แล้วได้อะไรนะเขาไม่รู้วันนั้น เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังมันเด้งมาได้อะไรนะเขามันเด้งมาเราก็ยังไปถามพระอะไรได้อะไรอุปกปติ อิชิตังวัติตังบุญบารมีของหลวงปู่ปูผู้มีอายุยืนถึงร้อยสี่ปีตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพอายุโตพมรังสีพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเทปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยัตถามพร้อมทั้งบุญบารมี
ครับ
นี่
ด้วยนะครับ
ครับก่อนมณิโชติรโสยัตถา เป็นผู้ไม่มีโรคภัยอดีตเจ้าวาดวัดอินทวิหาร สัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมานะนี่เป็นวานแล้วนี่ตรงนี้เป็นหน้าทองทีนี้
สอง
เอามาอันนึงอันนี้
หนึ่งสอง
แต่ตัวน้อยด้วย
แล้วโบดูจีเราไม่ถ่ายรูป
เจ้าก่อน โอ้นี่นะนี่เป็นอายุเกือบหกร้อย
รูปกับพระ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวลง
แล้วนี่เก็บไว้อย่างดีเลยนะ
นี่นี่นะนี่นี่นี่
จากก่อน
อ้าว นี่
นะเก็บไว้อย่างดีเลยนะ
ได้ไหมครับ
นี่เก็บไว้อย่างดีเลยนะ
เก็บไว้ให้ดีๆนะครับ
อย่าให้หาย
เรียกว่าปู่วัดพระแก้วกำแพงเพชรอายุหกร้อยปีนะรวย
หายนะ
ไหนน้องพี่ได้อะไรมาครับ
ได้ครับ
แต่จริงๆธรรมชาติเป็นคลื่นใหญ่ๆมันคือพระ
พี่เอามาฝากมามีไว้ไปฝากไปฝากมามี
เดี๋ยวเราไปเอาไว้ในกระเป๋า
อ้าวมานี่นี่
คนหนึ่งร่องรอยแล้ว
หายนะ
หาย
ฝากมามีดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเหมือนกันเก่ง
ลงไปไว้ไหน
ย่าย่าย่าอยู่
เหมือนกันนี่ตัวน้อย
เอาไว้ในกระเป๋า
ไปไว้ไหน
เฮียพาไปไว้ไหนลูก
นะเดี๋ยวภาพของลงลง จำได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลง
ถ่ายรูปดีๆก่อน
ถ่ายรูปกับหลวงพ่อก่อน
ไป ไปถ่ายรูป
ชาฮูมา
เดี๋ยวพี่
เก็บนะ
ยกฉับซุ้มประตู
พี่ทำไมได้ หมด
สวย
ดูนะ ให้ย่าย่า วายด้วย
น้อง
ชัตเตอร์หน่อยดิ
รับรับ
นี่
รับก่อนรับ
มีแค่สองร้อย
ธรรมชาติ
สำหรับผู้หญิงเลยนะ สำหรับผู้หญิงเลยนะ อะไร
เตภวัตวันตรายโยสุขีที่พายุ วันนั้นแอบไปแอบ
ผู้หญิงเลยนะ
โอภวะอภิวาทนสีริสนิจัง
ดู
ตา
อ่าอ่า
ถ่ายรูปรวมหน่อยจ้าถ่ายรูปก่อน
น้องพี่ไปถ่าย
จายิโนจตารโรธรรมาวัฒนติ
พี่เดี๋ยวหนูไปด้วย
พีนั่งกลางเลยพีนั่งตรงกลาง
ไปเร็วไปนั่งตรงกลางเร็ว
อ่าอ่า
ถ่ายรูปรวมหน่อยจ้าถ่ายรูปก่อน
น้องพี่ไปถ่ายรูปดีๆก่อน
แฟนตัวยง
แฟนตัวยง
มันมันคืออะไรถาม
ถ่ายรูปกับหลวงพ่อก่อน
ไป ไปถ่ายรูป เดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนูไปด้วย
ไม่ใช่มันได้อะไรอ่ะได้ตัวยงตัวยงอ่ะ
พีนั่งกลางเลยพีนั่งตรงกลาง
ไปเร็วไปนั่งตรงกลางเร็วครับ
ก่อนดี
เอาเร็วนี่เดี๋ยวไม่มีนะ
ครับก่อน
พีนั่งตรงกลาง
พี่น้องมานั่งนี่
นี่มันปางใส่ยากนะพี่
เป็นเนื้อนี่นะเอ่อกูวัดปากแกอันนี้ไม่ได้อันนี้ของน้อง
เออพีนั่งกลางเลย
ไว้ของกูกลาง ซุ้มกอแต่นี่เป็นบ้านแล้ว
รอคนรอพีอยู่เนี่ย
รอนะรอคนเก่ง ลูกสาวอันนี้ไว้นะไว้
รู้จ้าก่อนรู้จ้าก่อน
จ้า
ผู้ใหญ่สวยหล่อค่ะหนึ่งสองสามเด็กแชร์
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวตัวน้อยเนี่ยนี่ยังมีสองคนมากตัวน้อยมานี่ก่อน
โอเคครับ
โอ้ ว่าจุจ้านะ เอาเอาเอา
เราเอามั่ง
พี่พี่เอาภาพไปไว้ไหนจำได้ไหม
อ้าวมา
ไปไปวาไปหาพ่อ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พี่บอยค่ะ
ยกมือไหว้ด้วยเหรอ ไหน เออ
โอ้ยน้อยเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลงต้องไปขายตู้เซฟก่อน เอานี้มาเอานี้มาอันนี้อันนี้
ให้มันมีให้มัน
เออไหนตัวน้อยนู่นตัวทานคือการให้การเสียสละ
นี่อันเนี้ย
นะการให้การเสียสละเนี้ย
ค่ะเก่ง
พี่เกียร์ใส่ในกระเป๋าเหรอ
เอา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 เนี่ยนะเราในฐานะเป็นชาวพุทธต้องเข้าใจว่าทานเนี่ยไม่ได้เนาะแล้วก็เก่ง
ดูจ้ายังคะดูจ้า
แน่เนี่ยเนี่ยบูชามันเป็นคำกลางๆนะไม่ได้บอกว่าต้องเอามาให้กับพระสงฆ์พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าอะไรมันบีบขึ้นมา ฮะ เออได้นะ แต่ทำไมพระองค์สอนอย่างนี้เป็นอันดับแรกมันทำไมดีขึ้นมาตัวโยม ฮะ เออมันมันได้เพราะว่าพระองค์เนี่ยมองเห็นว่าถ้าโรคเนี่ยจะ มีอ้าวนะโยมตั้งใจรับก่อนนะ มีเกิดความสุขได้เกิดสันติสุขได้ก็เพราะว่าทานนะมันดีขึ้นมาให้มันแสดงผล
พอแล้วลูก
เออ
ไหวแล้ว
พระพุทธองค์